วางใจให้สงบ พ้นทุกข์จากโลกา ทุกท่านผู้ฟัง จงสำรวมจิตให้สงบ หลับตาเบาๆ และสำรวจลมหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว จงตระหนักว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่จีรัง ทุกข์และสุขต่างมีมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆลอยไปตามลม จงอย่ายึดถือสิ่งใดด้วยตัณหา เพราะตัณหานำมาซึ่งทุกข์ การยึดถือยิ่งทำให้จิตว้าวุ่น ให้ท่านพิจารณาร่างกายนี้ว่าเป็นเพียงธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ รวมกันชั่วคราว ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ล้วนเป็นธรรมชาติของสังขาร ไม่มีใครหนีพ้น หากใจยึดมั่นในความเป็นเรา ความทุกข์จะเกิดขึ้น แต่หากรู้จักปล่อยวาง ใจจะสงบเย็น จงพิจารณาจิตตนเอง เห็นทุกความคิด ความโกรธ ความโลภ ความหลง เป็นเพียงลมปราณผ่านไป มิใช่ตัวตนแท้จริงของท่าน อย่าเกาะติด จงให้ใจอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ทุกลมหายใจเข้าออก ให้ท่านนำความสงบนี้ไปในชีวิตประจำวัน ทำกิจการใดก็มีสติอยู่เสมอ หากพบความทุกข์ จงพิจารณา อย่ายึดถือ ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนน้ำไหลผ่านฝั่ง เมื่อทำได้เช่นนี้ ใจท่านจะเบา เบา และอิสระจากพันธนาการแห่งโลก จงระลึกเสมอว่า ความสุขแท้คือการรู้จักพอใจและวางใจเป็นสุข ไม่หลงในกิเลส ไม่ยึดถือในสิ่งภายนอก ใจเป็นใหญ่ กายเป็นรอง จงรักษาจิตให้มั่นคง อยู่ในสติและความสงบ